สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้บ่าวอาบมานั่งอยู่แคมป์หนอง สิพาพี่น้องมาใส่มองปลาซิวเนาะ ว่าสิได้หลายบ่ ใส่หนองบนเก่าเนาะหนองอยู่ห้องการ ไปสิเอาปลาซิวไปเฮ็ดอันน่ะปลาร้าปลาแดก เนาะ อันนี้หาก็ใส่ ให้น้องชายเพิ่นใส่ให้เนาะ มื้อนี้บ่อาบบ่ได้ลง ย้านย้านตัวปิง <laughs> บ่ได้ลงเองเนาะย้านตัวปิง เดี๋ยวสิ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อเนาะ อ้าวนี่เพิ่นกำลังยามมาเนาะ มาลุ้นกันดูว่าสิได้บ่นี่ ให้น้องชายเพิ่น โอ้ยบ่มีขาตั้งกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย ให้น้องชายเพิ่นยามมาเนาะ ให้เอามือจับเอามือยักสั่นหน่อยหนึ่ง พอดีเลิกงานตอนแลงเลิกเฮ็ดเวียกตอนแลงประมาณสี่โมงตอนนี้ประมาณสี่โมง คือว่ายังหิวข้าวหน่อยหนึ่งเนาะ กำลังยามมา เนาะ
เอาอาบโน่ไหม
อันนี้มัน ฮะ
เอาอาบโน่
นี่อันนี้ก็เป็น ขอบเขตหนองปลาเนาะ อันนี้มันกระสังที่ว่าเขาเลี้ยงเลี้ยงกบ อันนี้ก็
ผู้เดียวร้อนบ่
บ่อาบก็เลี้ยงนำเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เลี้ยงเนาะมันเป็นกระสังเก่า ผักตบขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวกำลังฮอดฤดูกาลนี่บ่อาบกำลังสั่งให้เขาผสมพันธุ์กบให้อยู่เนาะว่าสิเลี้ยงจักพันสองพันโต ว่าสิเป็นแนวใด ถ้าเลี้ยงแล้วสิมา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
มันเก็บบ่
วะ ได้เยอะวะได้หลายบ่
เยี่ยม
โอเค
เก็บ
มาลุ้นกันเนาะใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วมาลุ้นกันว่าสิได้บ่
หมาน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 
โอ้ นี่พี่น้องสงสัยปลาปลาตำปลาตำมองบ่ปลาข้อเนี่ยมากินมัน มากินปลาซิวเนาะเต้นผ่านหน้าผ่านตาบ่อาบเลย ฝากเบื้องนั้นเพิ่นก็เลี้ยงหมูฝากเบื้องนั้น เดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่นี่นี่โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่เด้อหมานอยู่เด้อนี่ นี่ อ่าใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนี่ใส่เทื่อใส่บาททำอิฐเด้อพี่น้องนี่เนาะ นี่ยกขึ้นมาแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เอาคู่ดำมันไหม
เอายกยกขึ้นบัดนึงลองดู พุ่นนะโอ้ย
ไอ้เบิ้งตัวนี้ก่อน
สุดยอดสุดยอด
ขึ้นฟังยังเบิ้ง เดี๋ยวมันสิตกเบิด
มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน
สิรุด
ให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนำก่อนปลด
แถวนี้หลุดเบิดเว้ย
บ่หลุด มันสิเป็น โอ้มันตัวน้อยเด้มันอยากหลุดแท้เด้ นานนานยามพุ่น
ตัวน้อยก็ปะไว้
เออตัวน้อยก็ปะ มามาลุ้นนำกันลุ้นนำกัน โอ้มันบ่ได้หลุดเด้มันอยู่ตีนมองพุ่นได้มันหลายนะอยู่ตีนพุ่นพุ่นเด้ นี่
มันรี่มันรี่
นี่ เอาเดี๋ยวบัดเอาขึ้นมาแล้วให้เบิ่งอีกบัดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยกขึ้นบ่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาคู่มาใส่ก่อน อ่าโธ่พุ่นขาวเพื่อ เดี๋ยวใส่คู่เอาเนาะ ขึ้นบ่ร้อนขึ้นวะ
โอ้หนัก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 
แม่นธรรมดา นี่นี่อันนี้แม่นวิชาการเพิ่นปลดอย่างดีแล้วนี่อายเพิ่นน่ะพุ่น มื้อนี้เพิ่นว่ารับผิดชอบปลดเองเพิ่นว่าคะแนนเอาขึ้นมา
ก้อย
เพิ่นว่าสิเอาไปหมกเด้ไปก้อยเด้พุ่นน่ะ ตกลงพื้นพุ่นเนาะปลดแบบง่ายๆเพิ่นเฮ็ด พุ่น ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเลยนี่ มามาเด้อใครจะกินมาเอาเด้อ นี่
รอบเดียว จบ
อายเพิ่นมาปลดเองเลยมื้อนี้ รอบเดียว มื้อนี้สิเอาจากถังสีหนึ่งว่าซั่นไปเฮ็ดปลาแดก มันสั่นตกลงหั่นเลยพุ่นน่ะ ปลดง่ายเนาะ บัดเราปลดก็ปลดยาก อันนี้จังจังแม่นวิชาการแท้นี่นะ พุ่นน่ะโอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้อง นะ อันนี้หอบทำอิฐเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเบิ่งหอบสองเนาะว่าสิได้ส่ำนี้อีกบ่ เอาขอปลดก่อนเนาะขอปลดก่อนเด้อ เอาสั้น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 
วันสั้นเลยไหม
สั้นเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งมันสิตกบ่พุ่นน่ะ
เบิ่งตัวกล้องนะ
อะยะพี่น้องเอ้ยพุ่น
นะนะไอ้
อืม
เบิ่งมึงลุ่มมัน นั่นดิ
สั่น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 ตัวข้างในพุ่นนะ เออสั่นให้เพิ่นได้เบิ่งน้ำ เออนี่ทุบออกมา เออแบบนี้แหละพุ่นนะ
ไล่สองห้อง
พุ่นนะพุ่นนะพุ่น อ้าวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย มาต่อหอบสองพี่น้องมาต่อหอบสองมาลุ้นๆกัน
มีอันใส่เหรอเดี๋ยวกระทุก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 ไป วัดขึ้นไปเอากระทุกไหม
มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่แต่ว่าวิชาการเพิ่นว่าเอากระทุงมาใส่บัดนี้หลายกว่าเก่าว่าซั่นสิแม่นคือเพิ่นบ่เนาะ
นะกระแตงนะกระแตง
เอามาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ตามองนะซ้ำเก้าตามองนะ
ว่า ขี้โม้ซ้ำนะ แต่ว่าก็บ่ได้โม้เด้อพี่น้องซาบ่อาบเบิ่งนี่จักว่าแม่นแท้ได้นี่เนาะ นี่
นี่อันเนี้ยเอาเอามาใส่ดู
นี่ เบิ่งเบิ่งใกล้ๆนำกันเลยเนาะ
เอาอัน น้ำงวม งวมได้กินมีวัน
นี่
นะกระแตงนะจะสีฟ้านะ
จะแต่งหานะ
หมานอีกแล้วหอบสองหมานอีกแล้ว หอบสองก็หมานแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมีหอบสามว่าซั่น น้องสายเพิ่นว่าเจ้ามันเก็บบ่ไอ้อาบว่าซั่นโอ้ย เอามาโลดไอ้อาบสิเก็บเองว่าซั่นเด้ เดี๋ยวให้คนมาเก็บช่วยเนาะให้น้องสายอีกผู้นึงกำลังมาสิมาเก็บช่วย ว่าบ่กล้าลงน้ำเพิ่นได้ยินข่าวว่าน้องนี่มีปีงว่าซั่นเด้ มี แต่ละปีบ่มีเด้ มาปีนี้ว่ามีปีงว่าซั่นเป็นนำมีควายมาลงบ่วะ อันนี้ก็ควายเนาะนี่เด้ๆควาย นี่ก็แม่นควายอันนี้ก็ได้นี่
คลิปเราขึ้นไป
<laughs> มีควายสองตัว มาหาปลาให้ให้บ่าวอาบ ยอกน้องนุ่งเขาในนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาลามาการก็ยอกน้องนุ่งไปยอกผู้แซ่ผู้สาวกับผิดแม่บ้านเพิ่น ยอกไอ้บ่าวอันนี้ก็ยังโสดเบิดเนาะนี่ยังโสด ยังโสดยังโสด ผู้ถือกล้องนี่ก็โสดคือกันเนาะ
โสตอนบ่อยู่ในครอบครัว
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
ลายลายเก่าๆ
อะไรก็เก่าบ่ เอารถนะ
ก็เบิ่งเลยมันพื้น
เพราะมันติดฮอตถึงเมื่อกี้นี่มันติดแต่พืชลุ่ม
โอ้นี่
มัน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 พี่น้อง
เบิ่งอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้นี่นี่นี่ ความหลาย นี่ย่อมึงดูย่อมึงดูนี่คุณน่ะ อ้าโธ่หมานแล้วพี่น้องเอ้ยหมานอีกแล้วบาทที่สองหมานก้อนเก่าเพิ่นว่า เอาหมานประมาณ โอ้เบิ่งผู้สาวขี่รถไกลน้อง
ตาเทิงยังถึก
อืม
เมื่อกี้ตาเทิงบ่ถึก
มาแล้วพี่น้องมาลุ้นกันเพิ่นว่าได้หลายคนเก่าว่าซั่นเด้
ปลดมาปลดมาปลดมา
ลองมึงดูสิได้หลายแท้บ่อาจจะได้หลายแท้เนาะขาวอ้ามเลยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา
บ่ยังไหมบ่ยังไหมบ่ยังขึ้นไหม
อันนี้อยู่ส้นเด้นี่นี่อยู่ส้นมันนั่น
บ่ยังไหมบ่ยังขึ้นไหมบ่ยังขึ้นน้ำ
เอาลงมันสิมันสิหลุดเอาต่ำๆปล่อยลงน้ำน้ำมันจังบ่หลุดนี่
พอ
โอ้ยตายตายตายฟ้าเอ้ยอยากมกก็มกอยากก้อยก็ก้อยเด้อแต่ว่าบ่อาบสิเอาไปเฮ็ดปลาแดกอย่างเดียวเนาะ
หามหามหาม
แม่บ้านเพิ่นว่าจะกินหมกบ่จักนี่นี่พุ่นน่ะ
โอ้หลายกว่าเก่า อาอามอาอามมื้อนี้นะ
เอาๆๆๆอาๆว่าซั่นเด้หมานอีกแล้วหนักกว่าเก่าว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
เอาเก่าเมื่อกี้ขนาดว่าใส่คุมันมีน้ำ
นี่มันวิธีเพิ่นเฮ็ด
เอาเหยียบห้าเหยียบนาง
เอา
เหยียบตะนางบ่ได้เหยียบห้าเฮ้ยเอา
หลายกว่าเก่าแท้เลยพี่น้องบ้านนี้บ้านนี้สิได้บ่ฮะ
มองปลาซิวยังไง
สามสี่โล
เอ้ยอย่าเหยียบไหม
ปลดไม้ก่อนมันก็เต็มคุแล้วอันนั้นบาดทำอิฐเนาะมันตักบ่เบิดซ้ำเด้หั่นเอาทุ่งๆดูทุ่งๆให้พี่น้องเบิ่งนำดู
อ๋อไผ่ซิว ดึงไปดึงไป
ค่อยๆคาดเกาะคาด
จับเทิงสิจับเทิงสิจับตรงนี้มันสิ
อีสั้นไปพี่นักไปนะมึงแปลงแปลงออกให้กู
อืม
สั้นลงเลยสั้นตก
หลายกว่าเก่า
ตกลงตะนางนี่เนาะแล้วจังค่อยตักเอา
หลายกว่าเก่าเมื่อกี้มันติดแต่ทางลุ่มวันนี้มันติดเบิดเลย
ทุ่งๆดูทุ่งๆเห็นบ่เออสั้นให้มันตกนั่นแหละนี่กดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะอ้าวคลิปนี้เอาส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากจดหมายฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอาบเด้อเนาะ
ว่าอ้าวสิเก็บปลาแล้ว
มื้อนี้บ่าวอาบมันๆแล้วสิเก็บปลาแล้วว่าซั่นได้รับปากเพิ่นว่าสิเก็บเด้อ้าวขอบใจหลายเด้อที่รับชมคลิปนี้เนาะขอบใจขอบใจ